คนในโลกเนี่ยมักจะเข้าใจว่าชีวิตเราเนี่ยถูกพรหมลิขิตดลบันดาลหรือกำหนดกฎเกณฑ์ไว้แล้วแต่ความเป็นจริงไม่ใช่ว่ามันมีอะไรไปลิขิตทุกอย่างเนี่ยเรายังเดินตามเหตุตามปัจจัยของเราทางการกระทำทางกายวาจาและใจแต่แค่พระองค์เนี่ยไปเห็นจบหมดแล้วแต่เราเนี่ยก็จะไปตีความตัวบริบทเนี่ยว่าเราเนี่ยถูกกรรมลิขิตมาแล้วถูกกำหนดกฎเกณฑ์ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อนาคตจะเป็นยังไงคนที่คิดว่ามีอะไรลิขิตมีอะไรดลบันดาลเนี่ยแบบนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเลวที่สุดในบรรดาความเห็นผิดทั้งหมดเพราะว่าเขาจะไม่คิดจะขวนขวายในการพัฒนาตัวเองเพราะเขาจะเชื่อว่าโอ้ยกรรมลิขิตแล้วปล่อยไปตามกรรมแล้วกันเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะไม่คิดสร้างเหตุปัจจัยที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ได้กรรมมาลิขิตไว้แล้วไม่ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้หรอกทำไปก็เท่านั้นเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันถูกดลบันดาลไว้หมดแล้วมันถูกขีดเส้นตายไว้หมดแล้วอันนี้จะเป็นกลุ่มหนึ่งมันจะทำลายอีกกลุ่มที่เหลือหมดเลยถ้ามีใครเชื่อตามเขาแบบเนี้ยสังคมเนี่ยจะไม่เกิดการสร้างเหตุปัจจัยผลที่ตามมาอย่างถูกต้องก็จะเกิดขึ้นไม่ได้
อืม อืม ครับ
อนาคตที่เขาต้องการทุกอย่างเนี่ยมันก็จะไม่เดินตามเหตุตามปัจจัยที่เขาต้องการได้